พี่น้องครับ มื้อนี้เอ็มหวานสิพามาปล่อยแหนแดงนะครับ นี่นะครับ เฮาไปขอมาตะนาอ้ายนะครับ เฮาไปขอมาตะนาอ้าย เห็นเขาเจ้าบอกว่าเอามาปล่อยในสานะครับ เอาไว้ให้ไก่กินนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาปล่อยครับ แล้วก็ถ้ามาติดตามเบิ่งว่ามันสิงามส่ำใดนะครับ มันสิเป็นจั่งใดนะครับ ตบ นี่เฮาก็ปล่อยลงไปจั่งซี้เลยนะครับ อุ้ย บอบบี้ อย่าไปเด้ นี่นะฮะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มันก็ อันนี้คือเขาเจ้าว่าแหนแดงนะครับ แหนแดงแต่ว่ามันสีเขียวแหม เนี่ย มันเป็นจั่งซี้ แต่มันเป็นสีเขียวเด้ เขาเจ้าว่าเอาให้ไก่กิน เอาให้ปลากินนะครับ มันมีอิหยังล่ะ โปรตีน วิตามิน อิหยังก็ว่ากันไป บ่จักนำเขาเจ้านะ แต่ก็เลยขอนำอ้ายลาวมาปล่อยเบิ่งนะครับ รอมาติดตามว่ามันจะงามขนาดไหน ใหญ่ไว้เด้อ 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 ใหญ่ไว้เด้อ